แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคัน น้ำมันตรากุ้งคู่
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดสอง เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น และเขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทั้งทหาร ตำรวจ พลเรือน แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะทรงเปิดอาคารนาลันทามหาวิหาร ณ วัดเนมบุสึชุ ซัมโปซัน มูเรียวจูจิ จังหวัดเฮียวโกะ ส่วนที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน จะทรงเยี่ยมชมสถานที่สำคัญต่างๆ ในเขตวัฒนธรรมเกาลูนตะวันตก ได้แก่พิพิธภัณฑ์ เอ็ม พลัส ศูนย์ศิลปะการแสดงซีชู และพิพิธภัณฑ์พระราชวังฮ่องกงวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของโรงเรียนบ่อไร่วิทยาคม อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด โรงเรียนเปิดสอนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย เป็นโรงเรียนสหศึกษา มีนักเรียน แปดร้อยหกสิบสอง คน ดำเนินงานโครงการ To be Number One ด้วยความร่วมมือจากคณะครูบุคลากร นักเรียน ภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชน ที่ตั้งใจทุ่มเทอย่างจริงจัง ชมรม To be Number One มีกิจกรรมเด่น คือการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด แบบพี่ดูแลน้องเพื่อนคู่คิด และจัดอบรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกด้วยกิจกรรมหลากหลาย สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To be Number One เปิดให้บริการในแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว โดยอาสาสมัครประจำศูนย์ที่ได้รับการอบรมความรู้จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด เรื่องการให้คำปรึกษากับวัยรุ่น โดยสมาชิกมีความพอใจหลังได้รับคำปรึกษา ภายในศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ยังมีพื้นที่ร้องเพลงและเต้น Cover Dance จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ของจังหวัดตราด ปัจจุบันมีสมาชิกอายุระหว่าง หกถึงยี่สิบสี่ ปี จำนวน ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน ชมรม To be Number One รวม สามร้อยหกสิบเจ็ด ชมรม และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One รวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แห่ง จังหวัดตราดเป็นจังหวัด To be Number One ดีเด่นระดับประเทศ ชมรม To be Number One ของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน โรงเพาะฟักลูกกุ้ง ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ และชมรม To be Number One ของสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราด ได้รับการคัดเลือกเข้าประกวดระดับประเทศ ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One แล้วพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราด และสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตราด ที่มุ่งมั่นที่จะเลิกเพื่อตนเองและครอบครัว พร้อมกันนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One ของโรงเรียนบ่อไร่วิทยาคม และสถานศึกษาในจังหวัดตราด ในการนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One ร่วมกับ To be Number One Idol ด้วย วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร มีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก เข้ารับมอบปริญญาบัตร รวม หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีทักษะ soft skill ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน และการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย บ่มเพาะให้บัณฑิตมีอัตลักษณ์ สำนึกดี มีความรู้ พร้อมสู้งาน มีจิตสาธารณะ ให้ความสำคัญกับการผลิตและพัฒนาครูตามศาสตร์พระราชา ควบคู่กับการทำงาน บูรณาการกับเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนในทุกมิติ ให้พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ภายใต้อัตลักษณ์มหาวิทยาลัยที่พึ่งของท้องถิ่น มหาวิทยาลัยได้พัฒนาตามแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยระยะ ยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ แบ่งเป็น สี่ ระยะ มีเป้าหมายสร้างความเป็นเลิศใน สี่ ประเด็นหลัก คือการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการผลิตครู เป็นผู้นำด้านการพัฒนาท้องถิ่น เป็น Green University และ Smart University ปัจจุบันอยู่ในระยะที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อมุ่งเป้าสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านการผลิตครู มีเป้าหมายให้ได้รับการจัดอันดับ หนึ่งในห้า ของประเทศ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการประตูระบายน้ำลำน้ำพุงน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนคร สร้างขึ้นตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร ซึ่งประสบปัญหาน้ำท่วมพื้นที่การเกษตร ช่วงฤดูฝน และขาดแคลนน้ำช่วงหน้าแล้ง กรมชลประทานได้สนองพระราชดำริ ศึกษาโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต่อมาคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้ดำเนินโครงการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งสำนักงานกปร.สนับสนุนงบประมาณดำเนินโครงการตามแผนงาน ประกอบด้วย ประตูระบายน้ำหัวงานและอาคารประกอบ คลองผันน้ำร่องช้างเผือกห้วยยาง ระยะทาง สิบแปดจุดสี่สอง กิโลเมตร คลองผันน้ำห้วยยางลำน้ำก่ำ ระยะทาง สี่จุดเจ็ดสี่ กิโลเมตร คลองผันน้ำห้วยทามหายห้วยสองตอน ระยะทาง แปดจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร ส่วนคลองผันน้ำหนองแซง ห้วยสัน ห้วยยาง ระยะทาง สิบหกจุดห้า กิโลเมตร และระบบส่งน้ำชลประทาน อยู่ระหว่างออกแบบปรับปรุงแนวคลอง เพื่อแก้ไขปัญหาที่ดิน ปัจจุบันผลการดำเนินงานทั้งโครงการคืบหน้าร้อยละสี่สิบหก ซึ่งจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะสามารถบรรเทาอุทกภัยในเขตอำเภอเมือง และอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร ตัดยอดน้ำจากลำน้ำพุง ก่อนไหลลงสู่หนองหานได้ร้อยละสี่สิบ ช่วยลดปริมาณน้ำที่ไหลลงสู่หนองหาน เป็นแหล่งกักเก็บน้ำ เพิ่มปริมาณน้ำต้นทุน สามารถส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และสนับสนุนเพื่อการเกษตร มีราษฎรได้รับประโยชน์กว่า หนึ่งหมื่น ครัวเรือน พื้นที่รับประโยชน์กว่า เจ็ดหมื่นแปดพัน ไร่ วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี โรงเรียนแห่งนี้เดิมชื่อว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบุรี ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสิบแปด เพื่อให้บริการในด้านการเรียนการสอนแก่เด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา อาทิเด็กชาวเขา เด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร รวมถึงเด็กที่อยู่ในราวตะเข็บชายแดนไทยพม่า เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเจ็ด จังหวัดเพชรบุรี เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก รวมถึงมีหลักสูตรทวิศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล และวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ปัจจุบันมีนักเรียน ห้าร้อยสามสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ดสิบสาม คน องคมนตรีได้เน้นย้ำว่าการนำหลักสูตรจินตคณิตมาปรับใช้สำหรับพัฒนากระบวนการคิด วิเคราะห์แยกแยะ และฝึกทักษะการคิดเลขโดยใช้จินตภาพ เพื่อเสริมสร้างสมาธิในการเรียนให้แก่ผู้เรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้ก้าวทันสถานการณ์ปัจจุบัน ส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถที่หลากหลาย อาทิทักษะทางด้านวิชาการ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ในเวทีการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประจำภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ เจ็ดสิบ ที่จังหวัดราชบุรี ส่วนด้านทักษะชีวิต โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และด้านทักษะชีวิต ส่งเสริมการประกอบอาชีพ ฝึกปฏิบัติอาชีพตามความสนใจของผู้เรียน อาทิการแกะสลักผลไม้ การทำลูกชุบ และการฝึกทักษะอาชีพบาริสต้าและเบเกอรี่ ให้แก่นักเรียนเพื่อนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต